วันนี้มาตลาดบ้านเชียงมีของขายเยอะแยะเลย
ร้อยเดียวร้อยเดียว
มีกุ้งมีไก่
ร้อยเดียว
เขาบอกร้อยเดียวนะเดี๋ยวมาดูใหม่ ผักก็สิบบาท มีของกินน่ากินมากเลย
เอาของไหนคะ
ผ่านไปผ่านมาแวะซื้อได้
กินอันนี้ก็แล้วแรงอยู่ครับ ครับ
วันนี้ป้าแอนจะมาซื้อของไปย่างขายย่างกิน มีหอยมีดักดงดักแด้ ของกินมีเยอะแยะ ลูกมะขามป้อม
มะขามป้อมใหญ่
จ้ามะขามป้อมใหญ่มี มีปลาหมึก
ก่อนได้นะคะ มาใหม่ๆเลยนะคะ
แม่ค้าบอกว่ามาใหม่ๆแวะไปแวะมาตลาดบ้านเชียงแวะซื้อได้นะจ๊ะ ของขายมีเยอะแยะ เนื้อก็หมดแล้วขายดีมากเลย
ครับผม
ได้อยู่นะคะสิบบาทเลยจ้า ได้นะคะสิบบาทชิ้นนะคะ
โม่อะไรวะ นี่ก็ไม่เชื่อหรอเฮีย
ปลาหมอใหญ่ตัวใหญ่
ปลาปลาไหมครับ
ไส้กรอก ไส้กรอกวุ้นเส้น มีของขายน่ากินมากเลย แอนเคยมาซื้อแล้วอร่อยอันเนี้ยอร่อย
มันเงี้ยวดู
ถ้าใส่หน่อยผมจะมาขายอยู่มาร้อยสี่สิบ มีใส่ง่ายกว่านี้ก็มี ตัวละยี่สิบห้าบาท ผมมากลาง มาขาย ครับ อะไร นี่เลยไม่ขาด เลือกรอด เออใส่เดียวกัน นี่ใส่เดียว
ปลาหมึกจ้ะ
ใส่กลางจะมีใส่ไงใส่กลาง
ป้าแอนซื้อกุ้ง
สิบสองจะอยู่ประมาณวัน ศุกร์เสาร์
แอดมินครับถึงเรียกมาครับ
เขาจริงๆอ่ะสามมือ
มากเลย สามสองร้อยสามร้อย
โอ้ยกินอะไรกันดี
ปลาหมึกนี่สดมากเลยน่ากิน
สดครับมาใหม่ๆ
จ้ะ สะอาดสะอ้านน่าซื้อจ้ะ
โอ้ยเด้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 ยังบอกกัน
อู้ปลาคอมีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะ ปลาคอบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย มีขนมบงขนมเบื้อง
สิบบาทนะจ้าถังทองถัง
บอกสิบบาท ใส่ปลา ปลาเผา ยำ มีผักปลอดสารพิษขายด้วย
ใช่ ทำเองด้วยนะคะอันนี้ก็ทำเองอันนี้ก็ทำเอง แม่ต้นละสิบห้าบาท
บาร์บีคิวห้าบาท
ขอทายเนี่ยเด้อ เฮ็ด ยูทูบ มีของกินเยอะแยะเลย เนี่ยกินข้าวเหนียวสีดำเนี่ยผมจะไม่ได้งอก
ห้าบาทแล้ว
ขนมมะพร้าวกบก็ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
แวะไปแวะมาซื้อได้ตลาดบ้านเชียงจ้ะ ปลาน่ากินมากเลยพี่น้อง โอ้โห ตลาดบ้านเชียงมาซื้อได้จ้าของกินเยอะแยะเลย พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเรา
อ๋อยี่ไม่อ๋อย
หม่ำบ้านเชียงจ้า
บ้านเชียงจ้า
หม่ำบ้านเชียงอุดร แวะซื้อได้ผ่านไปผ่านมา
ให้ด้วย
จ้ามีปลาทรงปลาส้มมีตลาดนัดวัน วันอะไรวัน วันพุธมีตลาดนัดวันพุธทุกวัน
บ้านเชียงตลาดนัดบ้านเชียง
จ้านั่นนะโอ้โหน่ากินมากเลยดูดิ
มีมั่มข้อใหญ่
มัมห้าสิบบาทจ้า
อืม
จ้าที่ไหนนะพี่
เนาะ
อ๋อไอ้ไรวะ
ทอดใหม่ๆจะทอดใหม่
มาอย่างเขามาอยู่บ้านด้วยกัน
อยู่หลายปีแล้ว
เอาอีหลีวะ
มีนงมีเนื้อมีเยอะแยะ อืมไส้หมู มีผักขายเยอะแยะ ดูดิ ร้อนๆเลย เขาไม่ได้ทำเก็บเลยนะก็ทำใหม่ๆ มา ตลาดนัดวันพุธผ่านไปผ่านมาซื้อได้ ดูสิเนี่ย ต้องหยอดน้ำตาลอีก นะ ทำใหม่ๆสะอาดมากเลย
ยังเกียร์ไปใหญ่
มีผักมีผัก
แกเง่า
รถไล่ดิ
หอย
นี่กี่เล็กนี่กี่เล็ก ไหนเนี่ย
ร้านประจำป้าแอนป้าแอนมาซื้อตลอด แวะไปแวะมาซื้อได้อยู่บ้านเชียงทำสะอาดสะอ้าน
ขอบคุณมาก
ไม่เค็ม
ครับขอบคุณครับ
ลูกค้าประจำประจ
แม่ค้าก็ใจดีพูดเพราะ จ้า
ำค่ะ แต่งก็ระเบิดตั้งแต่
พี่แสงยากงาน ยาก
ดูแต่เฟซดูแล้วมันยาก
จ้า